สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะมกราคมนี้ จะไปธันวาจะย้อนได้ไงนะคะมกรานะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพฤษภคนโสดนะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง พฤษภดูสิ อุ้ย สามดาบโผล่มา เพิ่งเลิกลากับใคร The Star นะคะ Judgment นะคะ 6 เหรียญ ต้องเฉียงนิดนึงนะคะ แบบนี้เห็นชัดเนาะ เป็นฟีลอกหักเลยอะเลิกลาจากใคร จากคนรักเก่านะคะ เดินออกมาเลย แล้วก็ยังคิดถึงความรักครั้งนั้นอยู่ยังไม่ลืม บาดแผลมันยังสดๆร้อนๆ มันยังไม่หายนะคะ Judgment The Star คุณยังมีความหวังว่าจะคุยกันได้อีกอะกับคนคนนั้นนะคะ ที่เลิกกันไปอะ หวังว่าจะได้คุยกันได้อีกนะคะ 6ถ้วย เอ้ย 6เหรียญเนี่ย คือแบบ มีการอโหสิอภัยให้กันแล้วกลับมาคุยกันได้ไหม เหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่เคลียร์ นะคะ มีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่เคลียร์เลยสำหรับคนโสด มีใครเข้ามาใหม่ไหมคะ มีใครเข้ามาจีบไหม คนใหม่ๆอ่ะ King of Pentacles Strength โอ้โห สองถ้วย ไอ้ถามว่ามีใครไหม มันจะเป็นคนที่คุณรักมากกว่า ที่มันมีแบบว่าอิทธิพลต่อความรู้สึก ทุกอย่างของคุณน่ะ นะคะ ชาวธาตุไฟที่เป็น ธาตุไฟที่เป็นราศีสิงห์เด่นสุดนะคะ แต่ถ้าเข้ามาใหม่เนี่ย มันไม่เด่นเลยนะคะ เป็นแบบเข้ามาแบบแวบๆ เข้ามาแล้วก็หายไปแบบ ประมาณว่า เหมือนแบบว่าริมทางอะไรอย่างเงี้ย โอเค เรามาดูคนที่อยู่ใน อิทธิพลนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณเหล่านี้หน่อย ว่าสถานการณ์เขาเป็นยังไง นะคะ Queen of Wands Knight of Swords Chariot High Priestess สี่ดาบ เขาก็ต้องการพักใจเหมือนกันนะ เหมือนเขาก็ไม่พร้อมที่จะมีความรักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการ move on การเดินหน้า การพยายามแบบต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กับบาดแผล กับ ไฟกับคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาพยายามที่จะ move on นะ แต่อย่างที่บอกแหละว่าสี่ดาบมันขึ้นอะ มองว่าตัวเขาอะค่ะ ยังไม่พร้อมเหมือนกันที่จะรักใคร ยังอยากพักใจให้หายก่อนนะคะ แต่ High Priestess เนี่ยเหมือนตัวเขาน่าจะมีความลับหรืออะไรบางอย่างที่ซ่อนไว้ที่คุณไม่รู้ มันคืออะไรอะ ขอดูหน่อย ทำไมถึงเป็น High Priestess คะ ปิดบังอะไร 3ถ้วยค่ะ 8เหรียญค่ะ 2ถ้วยค่ะ ชัดเจนนะคะ ว่าเป็นความรักครั้งใหม่ที่เขาปกปิดเอาไว้ ก่อนเลิกกัน เป็นมือที่3นะคะ เป็นเกี่ยวกับมือที่3ทีนี้กระจ่างแล้ว โอเค ต่อไปเรามาดูความรู้สึก ไฟมันไม่เสถียร เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาลืมคุณไปหรือยัง เขายังโกรธอยู่ไหม หรือยังไงกับคุณความรู้สึก Death จบ Devil The Sun สี่ไม้เท้า เขารู้สึกว่ามันจบแล้ว แต่มันมีฟีลของความ Devil เนี่ย เกรงว่า เขาจะกลับมา แต่บอกเลยว่าอย่าคาดหวังอะไรกับตัวเขาคนนี้นะคะ เพราะว่าเขามีการเริ่มต้นใหม่ และกำลังจะ commitment กำลังจะชัดเจนกับใครสักคน คนคนนั้นก็คือบุคคลที่3ที่เข้ามานั่นแหละ ที่ทำให้ต้องเลิกลากันไป ที่ทำให้ ต้องแยกย้ายกันไปนะคะ ระหว่างคุณกับคนรักของคุณ คนคนนี้ที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิดของคุณเนี่ยนะคะ เขา อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างไหม 3เหรียญ 8ดาบ บอกว่า ไม่ต้องคิดถึงเขาแล้วนะคะ เดินหน้า ต่อเถอะ หาคนคุย อยู่กับเพื่อน อยู่คนเดียว อย่ากักขังตัวเองจากความรู้สึก ว่ามีกล้องไม่ชัดเลย นะอย่ากักขังตัวเองจากความรู้สึกให้ move on ค่ะ เขาอยากให้คุณ move on เดินต่อไปข้างหน้า ข้างหน้ามีอะไรให้คุณ เยอะแยะมากมาย อย่ามาจมปลักกับเขา แต่ถามว่ารู้สึกผิดไหม ดูสิ เขารู้สึกผิดบ้างไหม ไพ่สลับกันได้นะคะ เขารู้สึกผิดบ้างไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ทำให้เลิกกันเนี่ยนะ สี่เหรียญ แทบไม่มีอ่ะนะคะ แต่ก็มีนึกถึงอยู่ ก็มีนึกถึงอยู่บ้างนะคะ มีนึกถึงก็ยังไม่ลืมหรอก ก็รู้ว่าผิดแต่ว่าไม่ได้รู้สึกผิดขนาดนั้นน่ะ คนมันเห็นแก่ตัวแหละก็ปล่อยเขาไป ไพ่สลับกันได้นะคะ เดี๋ยวหาว่าด่าราศีไหนอีกนะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาส่องเอยหรือว่าจะเป็นเจ้าของราศีเอยก็ตาม มันก็สามารถที่จะสลับกันได้ หันกลับมารักตัวเองดีกว่า ได้แล้ว อะไรที่มัน ค้างคาใจ ก็ปล่อยมันไป กลบดิน แล้วก็เดินหน้าต่อ ไม่ต้องไปอยากรู้อะไรหรอก เพราะดูแล้ว รู้ไปมันก็มีแต่ทำให้เราเจ็บนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา Nine of Swords Ace of Cups คุณพร้อมอ่ะ คุณพร้อมที่จะได้เริ่มต้นใหม่กับเขาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คุณหวังว่าจะมีโอกาส เขาจะให้โอกาสนั้นนะกลับมาแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ แต่บอกเลยว่าโอกาสน้อยมากค่ะ หรือถ้าเขากลับมาเนี่ย มันไม่ได้กลับมาคนเดียว มันมีตัวเลือก ด้วยนะคะ มีคนมาพ่วงไอ้คนที่สามนั่นแหละ ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นบอกเลยว่า คนโสด อยู่กับตัวเองให้แข็งแกร่ง รักษาแผลให้ได้ แล้วค่อยเดิน แล้วค่อยหาคนใหม่ บทสรุปค่ะ Nine of Pentacles 5 เหรียญ ความรู้สึกหน่อย แต่ก็ อยากจะปลดล็อกตัวเอง นะคะ จาก feeling หน่อย feeling ที่มันเป็น 5 เหรียญแบบนี้นะคะ The Devil เนี่ยเข้ามา คือสายใย คือสิ่งที่คุณน่ะยังมีพันธนาการอยู่กับใครบางคน ก็คือคนเก่าที่คุณกอดเก็บเขาไว้อยู่นะคะ มันจะยังไม่ไป ใน 16 วันดังกล่าว 15 วันดังกล่าวนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของ พันธสัญญา หรือพันธนาการจากตัวเราที่มีต่อเขาอยู่ฝ่ายเดียวก็เป็นไปได้เหมือนกัน มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าคุณจะวางมันไหม หรือคุณจะปล่อยมันไหมนะคะ อย่างซี เสียใจนะรู้ไหม เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน ไปต่อไม่ไหวนะคะ ไพ่ความรัก การยึดติด เคยสัญญากันว่าจะแต่งงานกัน เคยสัญญากันว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆ ลบทิ้งให้หมดนะคะ ลบแล้วก็ปล่อยวางมันซะ อย่ายึดติด อย่าเสพติด มันคุณกำลังเสพติด อะไรบางอย่างอยู่ เสพติดคนรักเก่า เสพติดอะไรเดิมๆที่เคยทำด้วยกัน เสพติดคำพูด เสพติด ความคิดหรือตัวเขาต่างๆ หรือตัวคุณนะคะ มันยิ่งทำให้คุณถดถอย ฉะนั้นกลับมารักษาใจตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเดินต่อ โอกาสเรื่องคนเก่าเนี่ย มันถ้าเป็นในทางบวกอะมันน้อยมากนะคะ เขาอาจจะไม่ได้กลับมาเป็นในทางบวกเหมือนเดิมแล้วนะ จะมาทำให้คุณเสียใจซะมากกว่านะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ชาวพฤษภนะคะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง 9 ไม้เท้านะคะ Queen of Pentacles Page of Swords 6 เหรียญ 4 ไม้เท้านะคะ จะมีเรื่องทะเลาะอะไรกันก่อนหน้านี้ ปิดกั้น งอนกันแบบจะบล็อกกันเลยนะคะ แต่ก็จะได้คุยกันแหละนะคะ จะได้ปลดบล็อก แต่แผลก็ยังอยู่นะ ความน้อย ความเซ็งอะไรก็ยังอยู่ แต่ก็พยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะผ่านไปได้ พยายามที่จะโอเค ให้อภัย ค่อยๆคุยกัน สี่ไม้เท้าเนี่ยมองว่าก็ยังเป็นความสัมพันธ์อยู่นะ ยังไม่ได้เลิกกันนะคะ คุณก็ยังคงพยายามนะคะ ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อ ต่อให้เราจะรู้สึกนอย หรือแย่แค่ไหนนะคะ โอเค ต่อไป คนรักสถานการณ์ของคุณ คนรักของคุณเป็นยังไงบ้าง 16-31 มกราในโอ้โห 9 ดาบ โอ้ย ไม่ฟิลมันน้อย มาก คุณดูสีนะคะ สีโทนฟ้าฟ้านะคะ สีน้ำเงินฟ้าฟ้าเขียวๆเนี่ยนะคะ feeling so blue นะคะ เขาอึดอัดอะไรบางอย่าง ความเชื่อใจ ความคิด เขารู้สึกว่าเขาคิดอะไรเขาพูดอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยอะนะคะ คุณธาตุดินใช่ไหม ธาตุลมกับธาตุไฟอะเด่นนะคะ มันจะเป็นราศีลัคนานะคะ เมษสิงห์ธนู กุม เมถุนตุลนะคะ เขารู้สึกว่าทำอะไรแล้วเขาผิดไปหมดเลยอะ แล้วเขาก็ไม่สบายใจด้วยอ่ะ เก้าดาบคือความเครียด หรืออาจจะเป็นอาการป่วยก็ได้มีเกณฑ์ที่จะไม่สบายนะคะ ป่วย นอนไม่หลับ ร้องไห้เสียใจ ได้แต่คิด ได้แต่เก็บมันอยู่ในใจนะคะ เราบอกไม่ได้ ก็บอกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไง ก้าวไม้เท้านี่ไง ก็จะงอน ก็จะมีปัญหาอีก ก็เลยทำได้ก็คือ เก็บมันไว้ข้างในนะคะ แล้วก็ พยายามอยู่กับมันให้ได้อะ ทำอะไรไม่ได้ก็ให้มันอยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะเป็นยังไงก็เป็นนะคะ ปล่อยวาง ปล่อยแล้ว อะไรจะเกิดก็เกิดนะคะ เขาแคร์คุณไหม เขาก็แคร์คุณนะ แต่เขาก็เครียดเหมือนกันว่าแบบ แล้วอย่างนี้เราจะแก้ปัญหาไปได้ยังไงล่ะ ถ้าเราพูดอะไรไม่ได้เลย อะไรก็ดูขัดหูขัดตาคุณไปหมดทุกอย่าง ไม่เปิดใจเลยนะคะ ต้องเปิดใจบ้างนะคะ เปิดใจเนาะ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่าคุณเปิดใจแล้วอะ แต่สำหรับเขาเขารู้สึกว่ามันยังไม่เปิดใจ แต่มันก็มีปัญหานี่ไง นะคะ โอเค มาดูความรู้สึกเขาบ้าง ความรู้สึก เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Page of Wands เจ็ดดาบ เขาไม่ไว้ใจคุณน่ะ เขาคิดว่าคุณน่าจะมีคนอื่นคุย หรือมีการแอบคุยกับคนอื่น เพราะเขาสืบส่องดูนะคะ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขาก็รักคุณนะ แต่ในที่เนี้ย นะคะ มันเป็นฟีลแบบว่า พยายามที่จะเชื่อใจ พยายามที่จะเข้าใจ นะคะ แล้วตัวคุณล่ะคะ ให้สลับกันได้นะ ต้องบอกทุกราศีเลยอะ แล้วก็ทุกสถานะเลยอะนะคะ เพราะบางคนไม่เข้าใจนะ คุณรู้สึกยังไงกับคนรักของคุณนะคะ เก้าดาบ เครียด เดวิล นั่นไงว่าแล้ว เดอะซัน นะคะ สามไม้เท้า สี่ดาบ มีเรื่องของคนที่สามเข้ามานะคะ แต่ว่าคือตัวคุณเองก็ไม่อยากให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นหรอกเนี่ย เป็นคนใหม่ๆ ถ้าบางคนจะ มีคำถามว่า เอ้ย เป็นคนเก่าหรือเปล่า ที่เป็นบุคคลที่สาม หรือพยายามที่เข้ามาเนี่ย เป็นคนใหม่นะคะ ไม่ใช่คนเก่า คุณก็รู้สึกไม่ดีนะ คุณก็รู้สึกผิดแหละ แต่มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ ก็มันเกิดขึ้นแล้วอะนะ พอคุยไปแล้ว แต่คุณก็พยายามที่จะนิ่งนะ คุณพยายามที่จะไม่อกอากนะคะ เพื่อที่จะแสดงพิรุธ แต่ตัวเขาว่ารู้หมด เขาแอบส่อง แอบดู แอบสืบ พิจารณา ตัวคุณอยู่สักพักใหญ่แล้วนะคะ เขาก็รู้ว่ามีคนเข้ามาชอบคุณ แต่มันอยู่ที่คุณเปิดโอกาสให้เขาไหม คุณดันไปเปิดโอกาสนะคะ เนี่ยไพ่เดอะซันขึ้น เปิดโอกาสทีนี้อะไรมันก็เลย เริ่มจะยาก นั่นคือความหมายว่าทำไมเขาเหมือนกับว่าแปดดาบขึ้นมาตลอดเลย คือตัวเขาแบบ แทบจะไม่แบบ ความเชื่อใจอะไรอย่างเงี้ย มันมีปัญหา นะคะ ด้านความเชื่อใจไปแล้ว แล้วเขาจะยังไงกับความสัมพันธ์ คนรักของคุณอาจจะยังไง Hermit โอ้ยเอ็นดูอ่ะ เจ็ดเหรียญ เจ็ดถ้วย เขาก็จะดูต่อไปนะคะ ก็จะดูแบบเงาเงาเซ็งเซ็งเศร้าๆของเขาไป ทำอะไรไม่ได้ น่าสงสารอ่ะ ไม่รู้ไพ่มันขึ้นมาแบบ feel แบบ so sad อ่ะ น่าเอ็นดูมากเลยอ่ะ นะคะ ทนอ่ะ ทนเพราะรัก อะไรก็ได้เดี๋ยวก่อน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปแล้วกัน ก็ดูต่อไปแล้วกันว่าจะยังไง แล้วตัวคุณจะยังไงกับเขาคะ Judgment นะคะ Tower ค่ะ 9ถ้วย คุณอาจจะเทกระจาดก็เป็นไปได้ โดย Tower เนี่ยคือการ เกิดขึ้นอย่างไม่ทันคาดคิดนะคะ การเทกระจาด อาจจะไม่เลือกใคร หรืออาจจะเลือกที่จะนิ่ง เพื่อที่จะหนีปัญหา หรือ จัดการกับปัญหา แล้วก็ไปง้อคนรักนะคะ เนี่ย 6ถ้วย แต่ไพ่สลับกันได้นะ บอกแล้วนะ ไพ่สลับกันได้นะคะ ต่อไปค่ะ ทำไมรอบนี้คลิปยาวทุกราศีเลยไม่รู้ บทสรุปนะคะ บทสรุป มีปัญหา มีทะเลาะกัน อีกคนต้องเป็นฝ่ายง้อ อีกคนต้องเป็นฝ่าย โอ้โห เดี๋ยวนะ พลิกสักใบ Wheel of Fortune แล้วอะไรต่อ แปดไม้เท้า โอเคค่ะ จะได้มีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เกิดขึ้น บอกเลยว่าให้ลดในเรื่องของก้าวไม้เท้าลงนะคะ ไม่ว่าสิ่งที่เขาพูดคืออะไร ยังไง อย่าตีแบบทุกอย่างแบบว่า โอเค ตัวเองอาจจะเป็นคนผิด เรื่องบุคคลที่สาม แต่ก็อย่าแบบ ปี๊ดแตกเพื่อกลบเกลื่อนอะไรนะคะ มันจะยิ่งทำให้แย่ ยิ่งสงสารอีกฝ่ายหนึ่งไปกันใหญ่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะอยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละ ถ้าตัวคุณเป็นฝ่ายมีบุคคลที่สามนะ หรือถ้าตัวคุณไม่ใช่ฝ่ายที่มีบุคคลที่สาม เป็นฝ่ายที่น่าเอ็นดูอย่างที่อ่านไพ่ไปนะคะ ก็ลองชั่งใจดูแล้วกันว่า ว่าคุณจะเอายังไงนะคะ เหมือน อาจจะได้เลิกหรืออาจจะได้คบต่อนะคะ มันต้องมีความชัดเจนแล้วแหละ นะคะ ไพ่ Wheel of Fortune กับ8ไม้เท้าคือ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว นะคะ ที่รวดเร็วเลยนะคะ ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันคาดคิดอะ เกิดจากสิ่งที่มีปัญหาคุยกันทะเลาะกันด้วยคนรอบข้างสิ่งต่างๆนะคะ เซียมซีนะคะจะว่าไง ขอเพียงความเข้าใจ จะไปเข้าใจได้ยังไงอะเรื่องแบบนี้ แค่เธอที่ต้องการ ก็ตัดมือที่สามไปซะ ก็จบ แล้วก็ไม่ต้องมาโมโหกลบเกลื่อนยิ่งทำให้แย่ คำถามที่ติดอยู่ในใจ Romantic Feeling Retreat Engagement นะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยนะ มันจะไปต่อหรือ พอแค่นี้อ่ะ มันก็อยู่ที่ว่าความรักของคนสองคนเรามี feeling นะคะ คุณยังรักเขาอยู่ไหม เขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า เราต้องมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ ย้อนวันวานอ่ะ เอาเรื่องดีๆมาคุยกัน เรื่องที่คุณเนี่ย commitment กันเนี่ย คบกันเนี่ย มาเวลาเท่านี้เท่านี้เนี่ยนะคะ มันมีความรักให้กันไหม มีเป้าหมายอะคืออะไรนะคะ เป้าหมายของคุณ เป้าหมายของเราคืออะไร นะคะ มันใช่เป้าหมายเดียวกันอย่างที่คุณคิดหรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่คุณก็ถอยออกมาเถอะนะคะ มันคงจะยากแล้วเนาะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอ้โห 8 ดาบ แต่8ถ้วยนะคะ 8 ไม่ 8 เหรียญ 6 ดาบ โอเค King of Swords 10 เหรียญนะคะ คุณมีเกณฑ์มากๆเลยที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ move on เดินหน้าต่อนะคะ แต่ไม่ได้สนใจในเรื่องราวของความรักนะ ไม่มีไพ่ถ้วยเลยนะคะ มีแค่ไพ่ถ้วยอันเดียวก็คือไม่เอาแล้วนะ เดินออกมานะคะ คือ คุณไปโฟกัสที่ความสุขรอบตัว มากขึ้น โฟกัสกับคนที่คุณรัก คนที่รักคุณ พ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนงานต่างๆ ความมั่นคงนะคะ ทางการเงินของคุณ คุณโฟกัสไปเรื่องนี้จะดีกว่านะคะ ความรัก ไม่ค่อยโอเค คนที่คุยก็ไม่ค่อยโอเค นั่นคือเหตุผลที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนจุดโฟกัสไปเลย ทีนี้ ขอดูไอ้คนคนนั้นหน่อย สถานการณ์ของเขาคนนั้นอะเป็นยังไง Page of Pentacles 8 ดาบ 3 ไม้เท้า Judgment อึดอัดเหนื่อย เหนื่อยนะคะ เหนื่อยที่ต้องแบกตัวเลือกนะคะ มากกว่า 3 คนนะคะ ที่กำลังคุยอยู่คนนู้นคนนี้คนนั้นนะคะ บอกเลยว่าจริงๆแล้วคนคนนี้ไม่ใช่เป็นคนที่มีความรักที่ โอเคนะ ในชีวิตเขาอะ เขาเจอกับเรื่องราวความรักที่แย่ๆมาเยอะ นั่นคือทำไมเขาถึงเลือก แต่เขาเลือกเขาไม่ได้เลือกแบบ เขาไม่ได้เลือกแบบว่า แค่คุยนะ เป็นการคุยแล้วให้ความหวังไง มันแบบเหมือนกับว่าเลือกทุกคนน่ะ แบบนั้นนะมันก็ผิดถูกไหม คือมัดรวมกันไว้อย่างเงี้ยนะคะ เขาเป็นคนที่ กล้ากลัวๆที่จะรักเหมือนกันนะ ที่จะเลือกใครสักคนอ่ะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่า มันชัดเจนแล้วแหละว่าเขายังไม่เลือกเรา แล้วเขาจะไม่เลือกเรา แล้วไม่อยากเสียเวลา คุณก็เลยเดินออกไป เลือกตัดสินใจที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะว่ารอไปเดือน 2 เดือน 3 เดือนก็ไม่ชัดเจนกับใครหรอก ไม่ใช่ว่าเขาใจร้ายนะ เขาแค่มองในมุมของตัวเองมากจนเกินไป จนลืมมองในมุมของคนอื่น ต่อไปค่ะ ดังนั้นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวพฤษภเนี่ย เรื่องความรักก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ เด่นเรื่องของงานนะคะ และเงิน ดีกว่า แล้วก็ work กว่าด้วย ขอดูความรู้สึกของคนคนนั้นหน่อยค่ะ ที่คุณออกมาจากความสัมพันธ์เนี่ย ไอ้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงเนี้ย เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณ King of Cups 10 ดาบ ก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันนะ The Star 5 ถ้วย รู้สึกผิด แต่เขาคิดว่าอย่างน้อยนะ เราน่าจะคุยกันได้นะ เราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ เขาอย่างน้อยคนคนนี้ยังมีจิตสำนึกดี ที่ว่า รู้สึกผิด ที่แบบว่าเลือกหลายคนคุยหลายคนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไม่ชัดเจนกับใครสักทีนึง ก็ให้ความหวังไปเรื่อยนะคะ ก็กล้ากลัวเดี๋ยวจะรักมั่งเดี๋ยวจะไม่รักมั่งอะไรกันแน่งงนะคะ แต่เขาก็ยังมีจิตสำนึกที่โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา เดทค่ะ ว่ามันจบ 2 เหรียญ เอซอฟบอย ฉันหางานดีกว่า ไปทำงานดีกว่า นะคะ ทำนู่นทำนี่ทำอะไรก็ได้ให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงให้คุณเนี่ยมีชีวิตใหม่เปลี่ยนชีวิตใหม่ไปเลย Death and Rebirth คือหลังจากที่ตัดขาดจากเธอไปเนี่ย ชีวิตฉันจะดีกว่านี้ ชีวิตฉันจะมั่นคงกว่านี้ ชีวิตฉันจะ เฉิดฉายนะคะ ในที่นี้ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุลมเด่นนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุลม นะคะ กุมภ์เมถุน ตุลนะคะ มีกรกฎพิจิกนะ โอเค ต่อไปอยากรู้อะไร ถ้าอยากจะบอกอะไร ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวพฤษภ 7เหรียญ 7ถ้วย มือหนึ่งละ 3ถ้วย The Moon มันจะบอกเหมือนมันอยากจะสื่อในมุมของคนคนนั้นอะคนคุยของคุณนะคะไพ่สลับกันได้นะ ว่าที่เขาเลือกเนี่ย จริงๆแล้วอะมันเป็น The Moon มันเป็นความผิดหวัง มันเป็นความหดหู่ ลึกๆข้างในที่เขาซ่อนเอาไว้ ไม่อยากให้ใครเห็น ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่อยากให้ใครเปิดดูนะคะ แล้วก็ทำเป็นว่าเล่น ทำเป็นว่าแบบคุยไปคนโน้นทีคนนั้นทีนะคะ แต่จริงๆลึกๆแล้วอ่ะ เขามีความทุกข์อะไรบางอย่างอยู่ที่เราไม่สามารถสัมผัสได้เลย เหมือนอย่างที่ได้บอกไปอะค่ะ ในด้านของสถานการณ์ของเขาอะนะ ที่ว่าความรักของเขาไม่ค่อยโอเค ดังนั้นเหมือนมันเป็นความกลัว กลัวจะอกหัก มันมีฟีลหลายอย่างกับคนคนนี้นะคะ ถ้าจะเป็นเพื่อนกันได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ถึงขั้นโกรธขนาดนั้นนะก็คุยเป็นแบบ เป็น friend make friend อะไรไปได้นะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาว่า death and rebirth ขนาดนี้ คือเหมือนกับว่าไม่เอาแล้วอะเหมือนกับจบคือจบอะ คือเด็ดขาดแล้วอะ นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดู บทสรุปเลยนะคะ บทสรุป ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวพฤษภ 8เหรียญค่ะ ทำหน้าที่ของคุณต่อไปค่ะ เรายังมีภาระนู่นนั่นนี่นะคะ ไม่มีเวลาว่างให้มานั่งเศร้าแล้วนะคะ เดินหน้าค่ะ 4ถ้วย มันจะมีคนนะคะ เข้ามานะคะ เข้ามาคุยกับคุณ แต่ว่าคุณเมินนะคะ อาจจะไม่ตรงสเปค ยังไม่ใช่ ที่คุณชอบก็เป็นไปได้ แต่คุณถามว่า move on ไหม ก็ move on นะคะ เดินหน้า ใส่เกียร์มา เดินหน้าเลยจ้ะ แล้วก็ทำงานนะคะ หาเงินนะคะ ไม่อยากมานั่งทุกข์แบบนี้แล้ว มันเสียเวลาเสีย ทำให้คุณดูแบบโทรม ดูทำให้ดูไม่ดีนะคะ แต่งหน้าค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เซ็ตผม แต่งตัวดีๆนะคะ ไปเจอ ไปทำงาน ไปแบบ เจอเพื่อนที่แบบ โอเคโอเคอะแบบว่า ไม่ใช่แบบว่าที่มันเสี่ยงโควิดอะนะ นะคะ มีภาระหน้าที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเยอะแยะนะคะ อะไรก็ตามที่คุณแบกอยู่ที่เป็นความรู้สึกที่มันไม่ส่งผลดีต่อชีวิตนะคะ เป็น energy ในด้านลบนะคะ ปล่อยวางเนาะ เพราะว่าคุณเหมือนคุณจะยิ่งแบก มันจะหนักเป็นอีกเท่าสองเท่านึงเลยนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกกับสถานการณ์ชีวิตของคุณนะ ถ้าคุณยังแบกมันอยู่นะ เซียมซี คู่กัน ถ้าคู่กันจริงแต่มันก็มาเองแหละ เป็นห่วงเสมอ คิดยังไง เขาก็ยังเป็นห่วงคุณเสมอแหละ เขาไม่ได้แบบเลวร้ายขนาดนั้นนะ เหมือนกับว่ามองมุมตัวเองจนไม่ได้มองในมุมคนอื่น ว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย Love yourself first นะคะ ตัวคุณ Getting to know each other ค่ะ Release your ex ค่ะ ปล่อยไปเลยค่ะ energy เก่าๆ energy ลบๆ ต่างๆ เกี่ยวกับคนเก่าๆ ว่าจะเป็นคนคุยแฟนเก่าหรืออะไรก็นะคะ คลีนไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาทำให้คุณทำความรู้จัก แต่ดูเหมือนกับว่ายังไม่ถูกใจนะคะ ช่วงนี้ก็รักตัวเองไปก่อน ทำงานไปก่อน หาเงินไปก่อน รวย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  เดี๋ยวความรักดีๆมันก็มาเอง เดี๋ยวคนดีๆมันก็มาเอง อาจจะมีคนดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่วันหนึ่งมันต้องมีคนดีที่เป็นของของคุณนะคะ ถ้าเป็นของของเรายังไงก็เป็นของของเรานะคะ โอเคค่ะ คลิปก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ